ขอบสนามหามมาเล่า อัปเดตวงการฟุตบอลที่มาทุกวันโดยท่านไม่ต้องอ่าน ไม่ได้ไปยุโรปแต่ก็ดังเชื่อเด้บีร็อดเชื่อหงยังดูดแข้ง big name ได้แม้อาจชวดไป ยู ซี แอล แบรนดอน โรเจอร์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลครับเชื่อว่าพวกเขายังสามารถคว้าตัวนักเตะชื่อดังมาร่วมทีมได้อย่างสม่ำเสมอแน่นอนแม้พวกเขาจะไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้า โดยหงแดงครับเหลือโอกาสติดหนึ่งในสี่ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไม่มากนักหลังแพ้มาสองเกมติดจนทำให้ตอนนี้ครับพวกเขาตกมารั้งอันดับหกตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับสี่อยู่เจ็ดคะแนนไปแล้วครับ โอ้เชื่อผมลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่สามารถดึงดูดนักเตะได้เสมอไม่ว่าเราจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ก็ตามหลายคนเนี่ยชอบคิดว่าถ้าคุณไม่สามารถคว้าสิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้นักเตะก็จะไม่ย้ายมาแต่ผมบอกเลยมันใช้ไม่ได้สำหรับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลเพราะนี่เป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์และมนต์ขลังโน้นโน้นคุณหันไปดูตู้นู่นเห็นไหมแชมป์ยุโรปห้าสมัยพรีเมียร์ลีกของเก่าอีกสิบแปดถ้วยนั่งนั่นฝุ่นขึ้นอยู่นั่นน่ะนอกจากเรื่องดังกล่าวแล้วเรากำลังวางรากฐานและสร้างทีมระยะยาวเราต้องการขึ้นไปเป็นทีมชั้นนำด้วยคนขุมกำลังรุ่นใหม่ผมเชื่อว่ามีนักเตะระดับโลกหลายคนที่อยากจะเข้าร่วมโปรเจกต์นี้แน่นอนติดตามได้เลยลิเวอร์พูลต้องมาใหม่ในปีหน้าไอ้เหี้ยมันก็พูดอย่างนี้ทุกปีอะเสียงจากแฟนของท่านหนึ่ง ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียวสามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนามหรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆขอบคุณมากครับ